นางเอกกลับเข้าบ้าน ป้าเตรียมอาหารไว้รออยู่ ลุงกุลีกุจอตักข้าวให้และชวนเธอดื่มสร้างความคุ้นเคย เย่จือส่งข้อความบอกเยี่ยนเฉินว่าเขาทำแจกันใบหนึ่งของเธอแตก เขาพาเธอมาฟังเพลงซิมโฟนีเป็นการชดเชย เย่จือนั่งฟังจนน้ำตาไหล พอดนตรีจบจะลุกกลับ แต่เยี่ยนเฉินชอบที่จะรอให้ทุกคนออกไปจนหมดก่อน เขารู้ว่าความจริงแล้วเรื่องแจกันเป็นข้ออ้าง เย่จือบอกราคาตั๋วเข้าฟังดนตรีนี้แพงกว่ามูลค่าแจกันใบนั้น เยี่ยนเฉินเสียเงินซื้อตั๋วไปแล้ว แต่คนที่จะมาด้วยมาไม่ได้ จึงไม่นับว่าสิ้นเปลือง เย่จืออยากรู้ว่าเธอคนนั้นคือใคร แต่เขาก็ไม่บอก เธอชวนเขาไปฟัง live house เป็นการตอบแทน แต่เยี่ยนเฉินผู้เย็นชาไม่เคยสนใจดนตรีครื้นเครงอะไรพวกนั้น เธอจึงใช้มุกว่าเขาคงไม่เหมาะที่จะฟังเพลงวัยรุ่น เยี่ยนเฉินรู้ว่าเธอใช้มุกคนแก่ แค่กระตุ้นให้ตนอยากไป แม้เย่จือจะอายุน้อย แต่ดูเป็นผู้ใหญ่เกินตัว ระหว่างนั่งรถกลับ เย่จือเห็นที่กระจกหน้ารถของเขา มีรูปถ่ายคู่กับนางเอกติดอยู่ เธอจึงรู้ว่าที่แท้คนที่หน้าเหมือนเธอก็คือนางเอก เย่จือชวนคุยเรื่องดนตรี เธอไม่เคยคิดว่าจะฟังดนตรีชั้นสูงเข้าใจ ตอนเด็กมักอิจฉาเพื่อนที่เล่นดนตรีเป็น เวลามีงานโรงเรียนแล้วได้ขึ้นไปแสดงบนเวที มีความรู้สึกเท่เป็นพิเศษ เธอเดาว่าเยี่ยนเฉินก็คงเล่นดนตรีเป็นเช่นกัน เขาเรียนเปียโนและเชลโลตั้งแต่เด็ก เพราะพ่อกับแม่ต้องการให้เรียน เห็นเธอชื่นชมคนที่มีความสามารถพิเศษ ก็อยากรู้ว่าน่าอิจฉามากเลยเหรอ เย่จือบอกเธอไม่มีเงินจะเรียน ดังนั้นจึงรู้สึกชื่นชม สิ่งที่ตนไม่มีวันจะได้สัมผัสหรือเป็นเจ้าของ เพราะคิดว่ามันสวยงาม ทั้งที่ความจริงแล้วก็เป็นแค่ของธรรมดาในสายตาคนทั่วไป เยี่ยนเฉินรู้สึกแทงใจดำจึงเงียบไป พระเอกโทรหานางเอกเพราะกลัวจะเหงา นางเอกยังไม่ชินที่ต้องอยู่บ้านพระเอก แต่เวลานี้เธอนอนบนหมอนที่เต็มไปด้วยกลิ่นของเขา ยิ่งทำให้เขารู้สึกคิดถึงนางเอกมากขึ้น รุ่งเช้านางเอกรีบออกไปทำงาน วิ่งมาถึงริมถนนก็เห็นเยี่ยนเฉินจอดรถคอยอยู่ เขารู้เรื่องที่เธอตัดขาดกับครอบครัวเพราะพระเอก เธอปฏิเสธและบอกจะกลับไปเยี่ยมพ่อแม่ทุกสัปดาห์ เยี่ยนเฉินรู้ว่าวิธีน้ำหยดลงหินแล้วหินจะกร่อนของนางเอกใช้ไม่ได้ผลกับแม่ นางเอกคิดว่าเขาก็คงจะบอกให้เลิกกับพระเอกแล้วกลับไปอยู่บ้าน เยี่ยนเฉินปฏิเสธ แต่ก็ไม่ได้เห็นด้วยกับการที่จะคบกับพระเอกต่อไป จะคอยดูว่านางเอกอยู่อย่างนี้จะมีความสุขจริงๆไหม นางเอกยืนกรานว่าเธอมีความสุขหากได้อยู่กับพระเอก และขอร้องให้เขาช่วยเกลี้ยกล่อมแม่ เยี่ยนเฉินบอกว่าแม่คงไม่ฟัง แต่ถึงจะฟังเขาก็ไม่มีทางทำแบบนั้น นางเอกงอนที่เขาเห็นเธอตกที่นั่งลำบากก็ยังไม่ช่วย เยี่ยนเฉินย้อนว่าในเมื่ออยู่กับคนรักแล้วมีความสุขมากขนาดนั้น ก็ยังไม่เห็นว่าเธอจะลำบากตรงไหน เมื่อแยกกันสักพัก นางเอกส่งข้อความบอกว่าเธอก็หวังให้เขามีความสุขและอย่าเก็บกดจนมากเกินไป เย่จือส่งข้อความมาชวนเยี่ยนเฉินไป live house ระหว่างนั่งฟังเพลงใจเหมียวโทรหาแต่เธอไม่ได้รับสาย ดูเหมือนเยี่ยนเฉินจะไม่ค่อยชอบเพลงแนวนี้เท่าไหร่ ซึ่งจริงๆแล้วเยี่ยนเฉินเหมือนไม่เคยมีความชอบหรือสนใจสิ่งใดเลย เขามักถามข้อมูลของคนอื่นจนหมด แต่กลับไม่เคยเล่าเรื่องของตัวเอง เยี่ยนเฉินจึงบอกว่าตนชอบแมลงและผีเสื้อ ความจริงเคยอยากเป็นนักกีฏวิทยา ตอนนี้ตนมีห้องที่เก็บสะสมผีเสื้อไว้เต็มไปหมด เย่จืออยากจะขอไปดู แต่เขาปฏิเสธ เพราะห้องนั้นคือบ้านตน เย่จือเองเรียนชีววิทยา แต่ไม่สามารถหางานตรงกับสิ่งที่เรียนมาได้ เพราะเธอเรียนไม่เก่ง จึงต้องเบนเข็มมาหางานที่สามารถทำได้ และตอนนี้กระแสการแข่งขันของอินฟลูเอนเซอร์ก็รุนแรงทุกวัน ทำให้เธอต้องคอยกังวลเรื่องหน้าตาว่าจะไม่สวย จึงอยากจะไปทำศัลยกรรม แล้วถามความเห็นว่าควรไปทำจมูกดีไหม เยี่ยนเฉินตอบอย่างเฉยเมยว่าแล้วแต่เธอ ใจเหมียวโกรธเย่จือที่ไม่รับโทรศัพท์ เย่จือโกหกว่าทำงานที่บาร์เสียงดังจึงไม่ได้ยิน เพื่อนๆเห็นว่าครั้งนี้เย่จือทำไม่ถูก ในเมื่อร่วมกันทำงานสองคน ก็ต้องแบ่งเวลามาช่วยกันบ้าง เธอจึงบอกว่าจะลาออกจากงานที่บาร์และกลับมาตั้งใจทำงานนี้ให้ดี พระเอกพาลูกทีมเข้าแข่งขันสมรรถภาพนักดับเพลิงประจำปี และปีนี้ก็สามารถคว้าถ้วยป้องกันมาได้สำเร็จ เขาวิดีโอคอลหาสัวจิ้นเพื่อร่วมชื่นชมในชัยชนะด้วยกัน สัวจิ้นชมพระเอกว่าในฐานะหัวหน้าสถานี เขาทำหน้าที่ได้ดีเยี่ยม ได้เห็นพระเอกแบบนี้ตนมีความสุขจริงๆ พระเอกเสียดายที่เวลานี้ควรจะได้ฉลองกันถึงจะถูก สัวจิ้นแซวว่าไม่ต้องมาเศร้า ได้ข่าวว่าเข้ากับครูฝึกคนใหม่ได้ดี แถมยังมีแฟนสาวคอยเอาใจ สัวจิ้นอยากจะถ่ายรูปกับถ้วยเป็นที่ระลึก พระเอกจึงแคปรูปส่งไปให้ในที่สุดพระเอกก็สามารถคว้าถ้วยป้องกันอยู่กับสือหลี่ไถได้อย่างที่พูดไว้จริงๆ พระเอกเอาหมากข้ามที่เคยแขวนไว้ที่ผนังลงมาชวนเจียงอี้เล่นด้วยกัน เขาก็รอพระเอกนานแล้วเช่นกัน ทั้งพระเอกและนางเอกปฏิบัติหน้าที่ของตน เมื่อมีเวลาว่างก็ส่งข้อความและโทรหากัน ที่ทำงานนางเอกเมาส์กันว่า เห็นรายชื่อนางเอกอยู่ในทีมวิจัยเป็นตัวสำรอง ลีหนานอวดว่านางเอกเป็นลูกศิษย์ที่หมอสีสอนเองกับมือ ทำให้ฝีมือพัฒนาขึ้นมากแต่บางคนยังคิดว่าเป็นเพราะเธอเส้นใหญ่ ยังไงก็ได้เข้าทีมอยู่แล้ว ซือเจียฟังอยู่นานจึงบอก เหตุการณ์แผ่นดินไหวครั้งนี้ก็เห็นแล้วว่านางเอกมีฝีมือแค่ไหน ดังนั้นหากเธอจะได้เป็นหัวหน้าทีมวิจัยก็ถูกต้องแล้ว ไม่ต้องพยายามพูดให้นางเอกดูแลเพื่อให้เธอดูดี เดี๋ยวคนอื่นจะคิดว่าเธออิจฉานางเอก เลิกงานเพื่อนๆปั่นจักรยานกลับบ้าน เห็นพักนี้นางเอกไม่ขับรถมาทำงานก็แปลกใจ นางเอกขี่จักรยานไม่เป็นจึงจะนั่งรถไฟกลับ เยี่ยนเฉินได้ยินสาวๆเมาส์กันเรื่องเน็ตไอดอลทุกวันนี้ชอบไปทำศัลยกรรมดูแล้วเป็นหุ่นยนต์ทำให้เธอจะเลิกติดตามบางคนที่สวยอยู่แล้วเห็นแฟนๆยุให้เสริมโน่นนิดนี่หน่อยก็ทำให้เกิดความมั่นใจในความสวยของตัวเองจึงส่งข้อความขอเลี้ยงข้าวเย่จือเป็นการขอบคุณระหว่างนั้นเย่จือกำลังวิเคราะห์ยอดขายร้านกับจ๋ายเหมียวจึงจะขอตัวไปข้างนอกจ๋ายเหมียวแซวว่ากำลังมีแฟนแต่เธอปฏิเสธแล้วเรียกให้มาช่วยแต่งตัวจ๋ายเหมียวเห็นบัตรลงละครในตู้เสื้อผ้าของเย่จือก็แปลกใจ เย่จือมาถึงร้านอาหารเห็นเยี่ยนเฉินนั่งรออยู่ความจริงเขาไม่ต้องเลี้ยงข้าวเธอก็ได้คราวก่อนที่พาไปไลฟ์เฮาส์เพราะตอบแทนที่พาไปฟังเพลงแต่ที่เธอยอมมาก็เพราะว่ามีสองอย่างบนโลกที่ไม่ควรปฏิเสธคืออาหารอร่อยและความรักเยี่ยนเฉินรู้ว่าคำคมนี้เธอแต่งขึ้นเองเย่จือจึงยิ้มเขินเยี่ยนเฉินถามเชื่อว่าในโลกนี้ยังมีสิ่งที่ไม่ทำให้คนผิดหวังอยู่ใช่ไหม พนักงานเสิร์ฟนำอาหารเข้ามาให้บังเอิญประธานหลิวที่เยี่ยนเฉินเคยนัดคุยธุรกิจผ่านมาเห็นพอดีจึงถือวิสาสะขอคุยงานที่นี่ตนมีธุรกิจขายพื้นที่เปิดร้านในอินเทอร์เน็ตพ่วงคอร์สศัลยกรรมให้กับอินฟลูเอนเซอร์แถมยังมีปล่อยกู้ให้ร้านค้าอีกครบวงจรแบบนี้ยังไงก็ต้องได้กำไรเยี่ยนเฉินถามความเห็นเย่จือเธอพูดตามความรู้สึกว่าทำแบบนี้อาจจะไม่ค่อยถูกศีลธรรมเยี่ยนเฉินจึงปฏิเสธทำให้ประธานหลิวรู้สึกไม่พอใจก่อนจะออกไปก็เรียกพนักงานเก็บเงินเพื่อจะเลี้ยงข้าวเขามื้อนี้แต่พนักงานบอกเยี่ยนเฉินจ่ายเงินแล้วทำให้ยิ่งหัวเสียเย่จือชมว่าเยี่ยนเฉินเป็นคนดีไม่เห็นแก่การค้าและกำไรอย่างเดียวเหมือนกับนักธุรกิจคนอื่นเยี่ยนเฉินเห็นว่าสิ่งนี้เป็นพื้นฐานที่คนต้องทำอยู่แล้วเรื่องที่คนอื่นไม่ทำก็ไม่เห็นจะเกี่ยวอะไรกับตนเย่จือรู้สึกว่าเขากำลังเตือนเรื่องศัลยกรรมเธอจึงบอกว่าจะยังโอเคกับใบหน้านี้ก่อนก็แล้วกันระหว่างนั้นนางเอกส่งข้อความบอกให้เขาเอายาไปให้พ่อแม่เยี่ยนเฉินจึงขอตัวออกไปบอกว่ามีธุระด่วน นางเอกเห็นเยี่ยนเฉินมาไวเขาแซงบอกว่าผ่านมาทางนี้จึงแวะหาแล้วส่งข่าวว่าพ่อนำรถนางเอกไปเข้าศูนย์ตอนนี้นางเอกนั่งรถไฟใต้ดินมาทำงานตอนออกจากบ้านก็หัดขี่จักรยานแม้อากาศจะหนาวแต่ก็มีถุงมือและผ้าพันคอเยี่ยนเฉินจึงแขวะว่านี่คือสิ่งที่พระเอกมอบให้เธอได้แค่นั้นพอกลับบ้านเอายาให้แม่ก็ลองเกลี้ยกล่อมว่านางเอกโตแล้วปล่อยให้เธอมีชีวิตเป็นของตนเองเถอะแม่กลับบอกว่าตามใจนางเอกมากไปเรื่องอื่นยอมได้แต่เรื่องนี้ยอมไม่ได้เด็ดขาดที่เขากำลังพูดเพื่อนางเอกหรือเพื่อตัวเองด้วยเป็นเด็กต้องฟังพ่อแม่เพราะพวกตนเห็นอะไรมามากจากนั้นก็โทรเรียกให้นางเอกกลับมาบ้านไปซื้อของเป็นเพื่อนนางเอกจึงส่งข้อความหาพระเอกว่าสุดสัปดาห์นี้คงอยู่กับเขาไม่ได้แล้ว ใจเหมียวรู้ว่านางเอกไม่อยู่บ้านก็บ่นว่านานๆจะได้เจอกันทีแต่แม่นางเอกดันเรียกกลับเห็นเร่าร้อนกันไม่กี่วันตอนนี้กลับเย็นชาใส่กันซะแล้วจึงคิดว่าทะเลาะกันพระเอกปฏิเสธและบอกว่าหากว่างนักก็ให้กลับมาช่วยทำงานที่บ้านพระเอกทาสีนั่งร้านและจัดสวนบนดาดฟ้าไว้สวยงามเพื่อนางเอกนางเอกไปช้อปปิ้งของแบรนด์เนมเป็นเพื่อนแม่ขณะเดียวกันพระเอกก็ไปห้างกับจายเหมียวซื้อกระเป๋ากับลิปสติกเป็นของขวัญให้นางเอกแม่พานางเอกมาพบกับผู้ชายที่จัดไว้ให้ดูตัวจายเหมียวร้องเรียกพี่สะใภ้ทำให้ชายคนนั้นแปลกใจแม่นางเอกรีบบอกว่าลูกสาวไม่มีแฟนแต่นางเอกมองหน้าพระเอกแล้วบอกว่ามีแฟนแล้วคือพระเอกแม่สอดคำว่าเลิกกันแล้วเพราะไม่เหมาะสมกันใจเหมียวตกใจคิดว่านางเอกมาหาแม่เพราะเลิกกับพระเอกแล้วจริงๆนางเอกประกาศว่าเธอรักพระเอกและจะใช้ความพยายามทั้งชีวิตเพื่อจะอยู่ด้วยกันไม่จากไปไหนเพราะครั้งนี้เธอจะไม่ยอมทิ้งเขาไว้คนเดียวอีกแล้วพระเอกเดินไปจับมือบอกตนรู้ว่าเป็นเช่นนั้นแล้วหันไปทักทายแม่นางเอกบอกวันหลังจะไปเยี่ยมคารวะนางเอกบอกแม่ว่าพรุ่งนี้ต้องไปทำงานคงไม่กลับบ้านกับแม่แล้วใจเหมียวชื่นชมในความกล้าหาญของนางเอกพระเอกดึงเธอเข้ามากอดไว้เพราะรู้ว่าเธอลำบากใจขนาดไหนในตอนที่ตนไม่อยู่ครั้งหน้าหากนางเอกกลับบ้านตนจะไปกับเธอด้วย นางเอกตื่นมาก็เห็นพระเอกกลับไปแล้วจึงโทรหาแล้วนั่งรถไฟไปทำงานขณะที่พระเอกมีภารกิจดับเพลิงที่โกดังเก็บไม้เจียงอี้ขึ้นไปดูชั้นสองว่ามีคนติดอยู่ไหมขณะกำลังจะเข้าไปก็เกิดระเบิดขนาดใหญ่จากสารเคมีทำให้ไฟไหม้แรงระเบิดซัดร่างเจียงอี้จนกระเด็นตกลงมาด้านล่างพระเอกพยายามเรียกให้เขาตื่นเจียงอี้ได้สติก็รีบบอกว่าชั้นสองมีวัตถุไวไฟและสารเคมีพระเอกจึงเรียกเถ้าแก่มาด่าที่โกหกว่ามีแค่แผ่นไม้แต่ความจริงกลับมีสารเคมีซึ่งเกือบทำให้นักดับเพลิงต้องตายแล้วเจียงอี้รู้สึกกลัวจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพระเอกบอกเราฝึกปฏิบัติมีแผนการช่วยเหลือมีประสบการณ์มีการเตรียมพร้อมที่ดีทุกอย่างดังนั้นจึงไม่ต้องกลัวเรื่องตายมีใครไม่กลัวตายบ้างแต่หากเรากลัวตายแล้วเมืองนี้จะพึ่งใครอีกอย่างในการปฏิบัติงานยังมีเพื่อนๆนักดับเพลิงหลายคนร่วมกันเผชิญดังนั้นจึงขออย่าได้กลัวไปเลย หน้าโรงพยาบาลมีคนมาเรียกร้องความเป็นธรรมให้ญาติที่เสียชีวิตในห้องผ่าตัดซือเจียเป็นแพทย์เจ้าของไข้ได้ทำการรักษาอย่างดีที่สุดแล้วและทุกขั้นตอนก็บันทึกภาพไว้สามารถเปิดดูได้นางเอกเห็นเธอนั่งเศร้าก็เข้ามาปลอบใจซือเจียเข้าใจสิ่งที่นางเอกเคยพูดไว้ว่าไม่เคยภาคภูมิใจในเวลาที่ช่วยชีวิตคนได้มากไปกว่าหน้าที่ความเป็นหมอเพราะเป็นวิทยาศาสตร์และมีขอบเขตจำกัดของมันอยู่ซือเจียเล่าว่าคนไข้มาถึงก็บอกให้รีบผ่าตัดแต่สามีกับแม่สามียังลังเลเพราะต้องจ่ายเงินจำนวนมากต่อมาพี่ชายคนไข้มาถึงโรงพยาบาลก็บอกว่าจะต้องผ่าตัดไม่ว่าจะเสียเงินเท่าไหร่ซือเจียช่วยคนไข้ไว้ไม่ได้จึงร้องไห้เสียใจ นางเอกปลอบใจว่าเธอทำหน้าที่อย่างสุดความสามารถแล้ว บางทีนี่อาจจะเป็นสิ่งที่จะบอกว่าหมอก็คือมนุษย์ ไม่ใช่พระเจ้าที่จะยื้อชีวิตใครไว้ได้ ตั้งแต่เจียงอี้ย้ายไปทำงานที่สถานีดับเพลิง ก็ทำให้แม่ต้องเป็นห่วงบ่อยครั้ง แต่พ่อกลับบอกว่าตั้งแต่ไปทำงานที่นั่นดูเป็นผู้เป็นคนขึ้นเยอะ หากลูกชายชอบก็จะไม่ห้าม แต่ขอให้คำนึงถึงความปลอดภัยไว้ให้มาก ญาติคนไข้ซือเจียที่เสียชีวิตไม่ยอมเลิกรา ร้องเรียนว่าหมอบกพร่องในหน้าที่ทำให้ภรรยาต้องตาย จึงขึ้นไปดาดฟ้าโรงพยาบาลจะกระโดดตึก แล้ว อี พี ที่ สามสิบ ก็จบลง ติดตามกู้ภัยรักนักดับเพลิง อี พี ถัดไปในคลิปหน้า คลิปนี้ก็ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ